โมร็อกโกหวานเจี๊ยบกันไปเมื่อวานเป็นไงตัวอ่าตัวออเดิร์ฟของกัปตันแป๊ะทางหน้าช่องไม่ทำให้ผิดหวังนะนะครับเรียกว่าเต็มอิ่มเต็มคำกันไปสำหรับทางด้านโมร็อกโกนะครับหน้าไลฟ์สดเมื่อวานก็ใช้ย่อยซะที่ไหนล่ะใครที่ตามหน้าไลฟ์สดคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับถูกใจโดนใจนะครับทุกตัวไม่สายสูงตัวเน้นนะครับจัดหนักจัดเต็มให้เมื่อวานวันนี้เหมือนเดิมครับ สิบแปดนาฬิกากับการไลฟ์สดวิเคราะห์เจาะลึกข่าวสารฟุตบอลจากทั่วทุกมุมโลกใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามไปเลยครับกดกระดิ่งกด subscribe ไว้แนวทางฟุตบอลดีๆมีให้ทุกๆวันนะฮะสำหรับ เอฟ ซี กัปตันแป๊ะวันนี้โปรแกรมฟุตบอลถือว่าเยอะนะครับส่งท้ายสิ้นเดือนกันวันนี้ประจำวันพุธกลางสัปดาห์นะครับ ตัวออเดิร์ฟวันนี้ครับ ตัวออเดิร์ฟวันนี้ครับเป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกนัดที่สองแล้วนะครับไปที่ลัตเวียครับสนาม เอส เอ็น เค Sparta Park ทู นะครับก็ต้องบอกว่าลิกาสครับยอดทีมจากทางด้านลัตเวียวันนี้กลับมาเล่นในบ้านครับหลังจากที่เกมล่าสุดครับบุกไปเยือนทางด้านโบโดกิมจากนอร์เวย์โดนตบมาแบบ ลืมหูลืมตาไม่ขึ้นเลย สี่ศูนย์ เกมแรกวันนี้ได้กลับมาเล่นในถิ่นของตัวเองนะครับผลงานในลีกของทางด้านลิกาสเองยังพอไว้น่าเชื่อใจได้ในการเล่นในบ้าน วันนี้ครับแนะนำเลยนะครับท่านรองครับวันนี้ แนะนำเลยวันนี้ลิกัสไม่แพ้ครับนะครับส่วนผู้กำกับอย่างทางด้านโบโดกิมวันนี้ตีขิมอย่างแน่นอนครับวันนี้ กุมความได้เปรียบมาแล้วสี่ลูก นะครับวันนี้จะไม่สามารถบุกมาชนะลิกัสได้นะครับฝากไว้ด้วยนะท่านรองวันนี้น่าจะโดนใจนะส่วนสายต่อนะครับผู้กำกับวันนี้อาจจะไม่โดนใจสำหรับบทวิเคราะห์คู่นี้นะครับอ่ะเดี๋ยว สิบแปดนาฬิกากัปตันจะมาวิเคราะห์ให้ว่าทำไมกัปตันถึงเลือกลิกัสนะครับแบบเต็มรูปแบบนะแต่วันนี้ออเดิร์ฟตัวนี้ครับลิกัสไม่แพ้ครับวันนี้ฝากไว้ด้วยครับ